บาสเกตบอล สามคูณสาม นักเรียนชายแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี ท่าข้ามพิทยาคมก็คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยแรกค่ะ รอบชิงแชมป์ประเทศไทยแข่งขันที่บล็อกไอสยามสแควร์จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ทีมจาก สี่ ภูมิภาคทั่วประเทศ สู่ สอง ทีมสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศนะคะ บัวหลวงวิทยาคม เอ จากบุรีรัมย์ที่ผ่านเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบกับท่าข้ามพิทยาคม รองแชมป์ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑลจากชลบุรี ผลปรากฏว่าเกมนี้ท่าข้ามพิทยาคม โชว์ฟอร์มดีเอาชนะบัวหลวงวิทยาคม สิบต่อเจ็ด คว้าแชมป์บาสเกตบอล สามคูณสาม นักเรียนชาย และแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี ไปครองเป็นสมัยแรก พร้อมกับรับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท ส่วนบัวหลวงวิทยาคมรองแชมป์ก็รับทุนการศึกษา สี่หมื่น บาท ในขณะที่รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า เอ็ม วี พี ได้แก่ปรัญชัยแสงแก้ว จากท่าข้ามพิทยาคม รับทุนการศึกษา ห้าพัน บาท พร้อมกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า มูลค่า ห้าหมื่นสองพัน บาท
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและรายการ The Voice Pride เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้มาจากโกทัสสะวะเสอายิ อย่าอยู่ในอำนาจของความโกรธ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้บอลลูนซึ่งเคยใช้เป็นคบเพลิง ในกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ได้กลับขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือสวนสาธารณะใจกลางกรุงปารีสของฝรั่งเศสอีกครั้งนะครับซึ่งตรงกับช่วงเริ่มงานเทศกาลดนตรีประจำปีอวดความงามอยู่เคียงข้างชิงช้าสวรรค์นะครับซึ่งประดับไฟเป็นสีธงชาติฝรั่งเศสนักท่องเที่ยวสามารถไปชมได้จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ